สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมารอตลาดนัดโคกระบืออำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับ ตลาดตรงนี้ก็ตั้งอยู่คุ้มดอนแดง เส้นทางละเส้นทางระวังโซ่พิสัยไปปากคาดครับ อยู่กิโลเมตรที่สองพี่น้องเปิดทุกวันเสาร์นะครับเด้อ ตอนเช้าๆสวยมากเพิ่นก็ไหว้ คุ้มแรกแห่งมันครับพศเราพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้มาหลายตัวอยู่เลยพศเอ้ยเพื่อแม่นเบิดครับเพื่อของพศ
ได้ ได้ควายหกตัว
ครับ
ได้งัวสอง
ครับ
เหลืออยู่บ้านก็มีเอามาบ่ได้
มาเบิงมาเบิงคมแรกตัวนี้ลูกตัวผู้ลูกตัวแม่บ่นี่เนาะ
ตัวแม่ครับ ลูกตัวแม่สาว
ลูกตัวแม่พี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นท้องบ่อั่นพ่อสอ
ยังไม่รู้เลยครับ
อ๋อ
รู้แบบว่า
บ่บ่บ่ยืนยันนะพี่น้องเด้อแต่ว่าเบิ่งลูกเพิ่นแล้วส่งสิมีดอกลูกเพิ่นตัวใหญ่แล้ว
ก็ถามเลยนะแต่ว่า
สิขวบลูก
หลายมือหลายวันหลายนัด
ร้อย ร้อยสามห้าบวกอยู่ได้นี่เนาะ
เพราะว่าเราซื้อควายเลี้ยงก็เลยว่าถามเลย
เนาะพ่อสอเนาะร้อยสามห้าบวกอยู่ได้เนาะ
ครับแมนร้อยสามห้าบวก
ครับจอยแน่หน่อยนึงพี่น้องขาดน้ำเลี้ยงช่วงนี้มันอึดบ่งเลี้ยงครับฝนตก
ครับแมนยายาเขาก็มีเลย
ครับหยากหัวตะปง ครับ ลูกอยู่ประมาณสาม
ครับ
ได้บ่พศห้าปีหกปี
บ่อย ควายลูกแรกเลยครับ
แม่นบ่อ๋อเขาจะได้ลูกแรก
ครับ
ครับห้องไว้เท่าใดดันลูกตัวแม่นี่
สองสี่ครับ
เออเศร้าสี่เนาะ
ครับเช้าสี่
เศร้าสี่พี่น้องนี่ครับนี่
โอเค
พี่น้องก็ค่อยมาต่อเอาเนาะ
ยังก็ร้องได้อีกดิ
ครับเอาตัวต่อไปบัดนี้ ตัวต่อไปพี่น้อง เละเลยฝนตกครับนี่
นี่คือกันเป็นแม่ลูก
แม่ลูกเพิ่นตัวใดอ่ะพศ
ลูกตัวนี้ครับ
โอ้ลูกตัวนั้นหนานี่เด้อพี่น้องนี่ปีกว่าเดือกลูกเพิ่นแม่เพิ่นท้องมาบัดนี้ ลูก
อันนี้เขาไม่รู้คือกัน
บ่รู้คือกันลูกตัวนี้ลูกตัวแม่พี่น้อง
ถามเลยนะครับว่า
ส่วนนี้แม่เพิ่น
ท้องหรือว่าท้อง ส่วนมากเขาเจ้ามาซื้อเลี้ยงนะ
แม่เพิ่นร้อยสามห้า ร้อยสามห้าร้อยสามสิบบวกเนาะพศเนาะ
ประมาณนี้
ครับเพิ่นนี่ก็จะได้อายุแน่หน่อยนึงเนาะนี่เนาะ ลูกสี่ลูกห้าได้บ่พศนี่
บ่ลูกสามตัว
ลูกสามก็เจ้าเลี้ยงก็เจ้าบ่ลั่นไปลงน้ำบ่ฮึ
มันบ่ค่อยมันทรงบ่มันมีอยู่น้ำนี่มันเกือบจมครับ
เจ้าตัว โอ้คนนี้หนาในยาวเนาะนี่ตัวนี้ได้พี่น้องนี่หนาหนายาวครับนี่ห้องไว้เท่าใดโคมลูกลูกตัวแม่
นี่
โอ้ลูกลูก
สองห้าครับ
อันนี้เศร้าหา
สองห้า
ตั้งลูกลูกเพิ่นก็ได้สิบหนึ่งแล้วลูกเพิ่นเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
ครับมัน
ผมซื้อเกินอยู่
ซุ่มนี่เป็นพี่เปียวบ่หรือจังได
เที่ยวครับตัวนั้นเที่ยว
ตัวนี้คือลูกบิ๊กเบิร์ดแต่มันสีอัน แดงๆนะ
ที่แม่นมาจากแล้วมันค่อย
บ่ฮู้คือกันเนาะ
ออกจากความทดลองบอกผมซื้อตัว นั่นนี่ที่ร้านนี่
ของพ่อสั้นบ่
ครับ ผมซื้อตัวเรา
อ๋อ เท่าใดอ่ะพ่อสอ
สิบสองครับ
ตัวนี้สิบสองเนาะ อ๋อหนาอยู่เด้เนาะ
ครับนาย
สิบสองเอาตัวนั้นละบัดนี้
ตัวนั้น แปดห้าครับตัวนี้
อืมตัวนี้แปดหาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้มัน มันเลี้ยงก็ได้เนื้อก็ดี
เออเอาเบอร์โทรศัพท์ศูนย์
ศูนย์เก้าสามศูนย์สี่เก้าแปดสี่ศูนย์แปด
ครับ ครับพี่น้องที่ขนงัวขนควายก็โทรมาเบอร์นี้เนาะ
ครับ ได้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 ครับได้
หรือว่าสิปล่อยก็โทรมาเบอร์นี้
ครับ
อ่าโอเคครับมันมันครับพ่อซอครับ ของในหอยยู่พี่น้อง มาพี่ยังมาพี่หำป้าปั้น ของในหอยอยู่ตัวนี้ร้อยสามสิบร้อยสามสิบห้าอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ หนาเลือก ลูกหาลูกหกคนละพี่น้องเอ้ย โอ้หนาหนาพี่น้องเอ้ยท้องช้างเลยนี่ ลูกโตตัวแม่ครับ บ่ฮู้ว่ามีท้องบ่มีท้องเดี๋ยวนี้ผมขอเบอร์ในหอยอยู่ให้เด้อพี่น้องเด้อ พ่อไปเลี้ยงอยู่ครับนี่ท้องช้างครับนี่ เพิ่นปล่อยเท่าใดบุนี่ในหอยอยู่พ่อใหญ่ตัวปล่อยเท่าใดบักหลา จนว่าบางหันเท่าใดลูก เนื้อบ่ฮู้เลยบาทบ่ฮู้ราคาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวในหอยอยู่เบอร์กล้วยตัวเมื่อกี้ได้พี่น้องศูนย์แปดสี่
เจ็ดสี่สามสาม
ครับ เท่าไหร่ต่อบัดนี้ เจ็ดสี่สามสามมันยังต่อบัดนี้
หกศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หนึ่ง
ครับ
เมื่อเราบอก ปล่อยเท่าไหร่ในหอยอยู่
ห้องสามสิบ
ห้องไว้สามสิบห้าเนาะ
ครับ
อ่าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์นี้นะครับเด้อ
ลูกแม่
ลูกตัวเมียเอ้ย
เป็นตะเลี่ยงโค้งสร้างดี
เมียคนนี้ท้องไปเหรอ
มีเหรอครับครับหลังสองเดือน
เอาถ้าปันบานเท่านี้แหละเนาะ
ครับ
เอา
พอนตัวใหญ่
ครับครับครับ
พอนไปขาย
มาเบิ่งคุ้ย ตัวแม่พี่น้องตัวนี้สูงร้อยสี่สิบเลยพอเตือนเนาะ
ประมาณนั้น
สูงเลยลูกเพิ่นไปใส่ละบัดนี่
ลูกมันขายออกหรอครับ
โอ้ปล่อยไปแล้วเนาะ
ครับ
เพิ่นนี่ท้องมาเพิ่นนี่เนาะ
ครับผม
ลูกสี่ ลูกห้า
ลูกลูกสามครับ
ลูกสามสูงร้อยสามสิบห้าบวก เนาะท้องบ่อนพอเสียแดง
บ่บ่ครับท้องว่างเนี่ย
ท้องว่างก็เพิ่นห้องหาเมียเพิ่นเนาะเออหาลูกเพิ่นเนาะ
ห้องหาลูกขายลูก
ลูกเพิ่นปล่อยไปแล้วเนาะ
เขาเมื่อวานครับ
ครับห้องไว้เท่าใดอันพอเสียแดงนี่
สิบสองหนึ่งนี่ครับ หมื่นสองหมื่นสองครับ
หมื่นสองนี่นะ โอ้พี่น้องของกล้วย สิบสองครับนี่ พี่น้องก็ค่อยเอาไปผสมเอาไปพัฒนาเอาเนาะ
ครับ
ครับอ้าวเบอร์โทรศัพท์ถ้าพี่น้องมันอยากได้
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
ศูนย์ศูนย์ห้า
ครับ
สองสองแปดเก้าครับ
ครับถ้าพี่น้อง
พ่อเสแดงพ่อเจริญของถือครับ
ครับคุณภาพพร้อม
ครับคุณภาพพร้อมครับ
แม่นถ้าพี่น้องอยากอยากปล่อยก็ติดต่อมาเบอร์นี้
ครับผม
ให้จนพอใจ
ให้จนพ่อใจครับ
เออสูงราคาสูงกว่าหมู่ในย่านพรเจริญ
ครับผม
อ้าวโอเคครับมันมันครับพ่อเสแดงครับ
ครับผม
อ่าคุยเผือกพอเตือนเราพี่น้องเลย มีแต่มีลูกคนมานำบ่
อันนี้มีลูกเลยนะแม่
ไปย่างไปพี่ย่างเลาะไปพี่ละ กล้วยเผือกพี่น้องผู้ใดอยากได้ครับ ของพ่อพ่อเตือนเราครับ พ่อเตือนชัยพรบ่ฮึ ตั้งบึงกาฬเพิ่นพี่น้องบ้านเรา ลูกโตดำเนาะลูกเนาะ ตัวเมียอีกต่างหากเนาะ เนี่ยงามเลยพี่น้องเอ้ยผู้ใดมักเผือกสูงร้อยสามสิบบวกอยู่ดอกครับนี่ลูกประมาณสองหรือสามนี่แหละเนาะข้างในเนาะ นมสีเต้า หางงาม ห้องไว้เท่าใดพอเดือน
ขายสองหมื่นซื้อๆนี่
ห้องไว้ซ่าหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่ลูกตัวเมียพร้อมเนาะเอาเบอร์โทรศัพท์ศูนย์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าเก้าสี่
ศูนย์เก้าเก้าสี่เนาะถ้าพี่น้องเสียดบึงกาฬอยากปล่อยงัวปล่อยควายก็ติดต่อเบอร์นี้เนาะ อ่าโอเคครับมันมันครับคุณพ่อครับ มาเบิ่งงัวพี่น้องกับในห้อยสนามเพิ่นครับ
อ่า อ่า
คนรอบ่มีผู้ใดรอสู่เราเลย
คนรอ งัวลูกแรกงัวลูกแรก
อันนี้ลูก
ลูกแม่
ลูกตัวเมียบ่ครับนี่
เออใคร
กี้กี้น้อยหรือกี้ใหญ่หรือกี้กลางนี่คือ
มันบ่เป็นกี้นะครับ มันเป็นงัวกลางอยู่
งัวกลางนะเนาะ
อืมอืมมันเป็นกี้
อ๋อลูกเพิ่นก็อยู่ประมาณสองเดือน
ถ้าอ้วนกันอืม
สองเดือนได้บ่ฮึ
สี่เดือนแล้วลูกมันน่ะ
ลูกเพิ่นนี่เนาะสี่เดือนแม่เพิ่นขึ้นจักเที่ยไปล่ะ
อืม ว่ายมันก็สิขึ้นแล้วมันบ่ให้ลูกกินนมแล้วนี่
โอ้ครับครับเดี๋ยวย่างรอพี่น้องเบิ่งก่อน
เอ้ยย่างเราบ่รู้ ลูกเสือได้งัว
ห้องห้อง ห้องไว้เท่าไหร่ล่ะครับ
ห้องไว้สิบห้าต่อได้เบิดมือ้
โอ ต่อได้เหมือนมือ
แล้วก็ทับเอาเลยเนี่ย
ครับหมาผู้ใดอยากเลี้ยงเนาะเอาอนุรักษ์เบอร์โทรศัพท์
กำลังอ้วนกำลังอ้วน ศูนย์หกสี่
ครับ
หกหกสามเก้าแปดสามแปด
โอ้
พ่อใหญ่แหล่บ้านโซ่เจ้าของตลาดนี่แหละมาติดต่อได้เลย
ครับ อ่า ครับ
ต่อได้เบิดมือนี่นะ
ครับครับจนกว่าพี่น้องจะเอาไปเลี้ยง
อ่าเอาไปเลี้ยงในการเลยนี่
ครับโอเคครับ
ลูกงามงาม
ครับครับ ของพ่อเตรียมได้ยังมาขายมื้อนี้ ได้งัวบ่ บ่ เอาบ่เห็นในห้อยเตี้ยโดนนะได้งัวได้ควายในห้อยเตี้ย ฮะก้อนหมู ไปไปก้อนหมูโอนคลิปบ่ ขายให้ผู้ใด พ่อใหญ่สอบ่อ๋อเหลือแต่พ่อใหญ่สอตัวซั่น เฮ้ยให้พ่อใหญ่กินน้ำแหน่นี่กินแต่ผู้เดียวอะไรได้งูเกี่ยวได้ข้าวปั้นนี่ ข้าวปั้นหรือข้าวเหนียวก็ สวัสดีครับท่านสทครับอบตครับของพ่อตอมเมียตัวมันนี่ หรือว่าซื้อของพ่อใหญ่เตี้ยว่าหั่น โอเคโอเค